กลับกลับมาตากันแล้วนะครับหน้าวันนี้ กับป้มกับบิวแม็คโคร กับการคลิปนี้ก็ดึงดาวโลบนะครับนะ น่าจะเหลนนะครับนะกลอง นี่ครับ เราดึงมาแล้วครับปาดกลางมานะครับนะ เดินไปกับปาดไปนะครับนะ รับโกงรับโกงแบบนี้นะครับนะ รับโกงแบบนี้ก็ ไปดีแหละไปดีนะครับนะ เราก็ให้ให้กินเต็มบงกีไม่ได้ครับนะเต็มหน้าบงกีก็ไม่ได้ ตีนเดียวว่า เทว่าตีนที่กาดก็ บางทีที่เติมได้ก็เติมนะครับนะเทว่าที่เติมไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันกาดนะครับ นะครับ ดึงแบบหายๆนะครับนะ ผมก็มา ลาทุกกันกว้าง แล้วก็ มีแบบไม้ไม้จุ่มกันนะครับนะ อันเนี้ยมันทำแบบเนี้ยนะครับ นะครับ อันนี้มันจะเกา มันจะกู้ไปเรื่อยนะครับหน้านี้นะนะครับ อันนี้มันจะกู้ไปเรื่อย นะครับ มันจะกู้ไปเรื่อยกู้ไปเรื่อยก็ต้อง ดึงมุมกี้นะครับนะดึงมุมกี้ นะครับ เวลาดึงนะครับนะ เวลาดึงก็ เราปาดนะครับตั้ง เดี๋ยวดึงก่อนแล้วก็ปาด นะครับแล้วก็ดึงมา เดินครับเดินเดินเดิน แล้วก็ปาด อ่าแล้วก็ดึงนะครับนะ ดึงไม่ต้องเต็มหน้าบงกีนะครับนะมันป่าย ไม่ต้องหน้าบงกี นะครับ ไม่ต้องเต็มนะครับถ้าบงกีเม็ดหนึ่งก็ถ้าบงกีเม็ดดี ดึงหน้าไปทิศนะครับไม่ต้องให้เต็มเม็ดดีนะครับนะ มันในหลบมันในหลบรอย รอยก็ต่อไปกันนะครับนะถ้าว่าดินแก้งนะครับนะ ถ้าว่าดินนวลนะ แต่ถ้าว่าดินแก้งไม่เปลือดึงเต็มบงกีก็ไม่เปลือ นะครับ ก็มาเรื่อยๆตามภาษานะครับนะ รอเก็บมาเรื่อยๆ นะครับ ปฏิทินนะครับนะอันนี้เป็นอะไรที่มือนะครับนะไม่ต้องแคบเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเปิดเปิดน้องๆนะครับนะ เนี่ยครับเป็นอะไรที่มือไม่ต้องแคบนะครับนะ ดึงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะ ตรงใจ ตรงใจบุงกี้นะครับนะจะบุงกี้ช่วยนะครับนะ เนี่ยพอตั้งแบบนี้นะครับนะ พอตั้งก็ดึงขึ้นมาใจบุงกี้เนี่ยเล่นบุงกี้ไปกันนะครับนะอาบุงกี้ช่วยกันนะครับนะ ไม่งั้น มันก็ตีปากมันก็ไม่ถึงนะครับนะ ที่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะเดี๋ยวมาว่ากันอ่าสำหรับ สร้างคลิปนี้ติดต่อกันนะครับนะ ครับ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 คนเดียวว่าก้าวมาเร็วๆก็วัดดีกันนะครับนะก้าวมาจบคลิปนี้ครับนะ การสวัสดีกัน ฝากถึงคนที่ก้าวมาเร็วๆแต่ยังไม่กดติดตามนะครับนะหรือว่าก้าวมาเร็วคลิปนี้เป็นคลิปแรก หากว่ากดติดตามให้ผมกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะผมนะครับนะไม่เป็นโก้ เนี่ยครับได้ทำคลิปแบบเนี้ยหมาย หมายจุ่มเนี่ยลาวนะครับนะ เพื่อเคยเล่คลิปนี้ไปแล้วจุ่มคลิปนี้ไปแล้วจะได้มีความรู้นะครับได้เล็กๆน้อยๆไป ไม่หวาไม่หวาคนครับ ไม่เป็นหรือว่าเจ้าของนี้นะครับนะมีความรู้เล็กๆน้อยๆไปปรับปรุงไปใจ หรือว่าจะจะพูดอยู่ตอนเนี้ย นะครับที่คุณสร้างน้อยกับนะดึงกระโลกเนี่ยครับนะสามารถดึงได้ไหมดึงได้ครับ ทำไม่ได้ แต่อ่านแบบนี้นะครับนะอ่านแบบนี้ บอกไว้ บ้านนี้เลยครับนะอ่านแบบนี้มันเป็นฝีมือนะครับนะเราใจ เราแก้ไม่ได้นะครับนะ แก้ไม่ได้ต้องตามเรื่อยๆนะครับนะเราแก้มาอ่านก็ไม่ช่วย เราอ่านแต่ละอ่าน มันจะมีรายละเอียดแตกต่างกันนะครับนะเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนะครับนะ นี่ครับ มาเปลี่ยนฝีมือ ได้เลยคือได้เลยนะครับนะถ้าว่าเราไม่ตั้งใจ ทำให้ดีทำให้ออกมาช่วยครับนะ เส้นเลยเส้นเลย แต่ว่าปาตีออกมาสำหรับคนที่เห็นนะครับนะ ถ้าว่าผมไม่ช่วย ก็เสียเวลานะครับนะ แต่ถ้าทำแล้วเสียเวลาเล็กน้อยนะครับนะ อารมณ์มาดี กากุ้มนะครับนะสำหรับคนจาง ก็อะไรที่เขาก็ต้องการนะครับนะ กลุ่มนะครับกลุ่ม นี่ครับได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวไปได้ในตารางครับ เนี่ยครับ อ่านที่เจ็ดมาแล้วนะครับนะ เจ็ดมาแล้วร่างกันยังไม่ได้ตีนะครับนะร่างกันยังไม่ได้ทำให้ตี นี่ครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับนะ ตัวนี้ก็ยังไม่ทำตีมันก็เนี่ยครับมันจะโกงไปเลยทีนี้ แต่ว่าปีมามันก็ไม่เป๊ะต่างต่างมัดนะครับนะมันก็มีมั่งแต่ว่าก็ แย่เป๊ะต่างเป๊ะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นี่ครับ นี่ครับขวามั่งกล้องกล้องนี้นะครับขวามั่งกล้องเต็ก ครับ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณถ้าว่ามีตีกว้างนะครับนะตีกว้างตีเลื่อนนะครับนะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับนะ ครับตรงนี้ครับนะตุ้นไหน นี่ครับ มันก็มาประมาณนี้นะครับนะ แต่ร่างกายก็ยังไม่ดีนะครับนะผมต้องดึงตุ๊บปุ่มต้องเดินแล้วไปนู่นแล้วเดียว กาโลกับลั่งกับกับโลนะครับนะแตกกับ กับกับกับปากนะครับนะ ถ้าดีนะกับประมาณหนึ่งเมตร มันดึงหายนะครับนะแล้วน้องๆ ที่ยัง ยังไม่จำหน้านะครับนะเพราะว่าเราต้องใจพงกีช่วยกันเวลาดึงนะครับนะ แต่ว่าถ้าจำกัดจริงๆตีจำกัดจริงๆนะครับนะ อาดิบเต้นก็พอดึงได้ครับ แต่ถ้าว่า เก็บจริงๆเต็กเบอร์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 ปากนะครับนะเต็กเดินเต็กเบิร์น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 ปากเลยนะครับนะเบิร์น เนี้ย ดึงยากครับดึงยาก ตอนนี้ก็มาใต้เล่นะครับนะมาลายกว้างกันนะครับนะ เนี่ยครับ รับประสบการณ์ ก็วันนี้ก็ล้านก้อนลาวนะครับนะ ล้านก้อนลาวนะครับคลิปนี้คลิปหน้าทำได้แบบตื้อที่มีความรู้ให้มากว้างนะครับนะ ก็เรียกคลิปหน้านะครับนะคลิปนี้ก็ล้านก้อนลาวครับ สวัสดีครับ